สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พี่น้องสุผู้สุคนทั้งฝั่งเมืองไทยและก็ฝั่งต่างประเทศนะจ๊ะ Hello everyone วันนี้กับข้าวต่างแดน by Nanny นะจ๊ะ เสนอเมนูอันพะโล้ตีนหมูจ้ะพี่น้องจ้า คาหรือคากิอะไรจ้ะพี่น้อง อันนี้แนนบ่ได้เฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งเด้อจ้ะ เนื่องจากว่าอันแนนที่แนนว่าเคยต้มไว้สองขาจ้ะ สองตีนเนี่ยเนาะจ้ะ แล้วก็แนนแช่ไว้ตู้เย็นไว้อันนึง แล้วก็แนนกินไปก่อนหน้านั้นนะคะ อันนี้ละที่เหลือในตู้อันจ้ะพี่น้อง ก็เอามากินมื้อนี้จ้ะ แล้วก็นี่นะน้ำจิ้มน้ำส้มจ้ะ น้ำส้มปั่นใหม่ๆเลยจ้ะนี่ มาจ้ะพี่น้องสุผู้สุคนมากินนำแนนเด้อจ้ะ พะโล้ตีนไก่นะจ้ะ นี่หรือคากิ อันนี้ผักกาด มีอันบรอกโคลีลวกคือเก่าแหละจ้ะ มาจ้ะ มาฟ้าวกินนำกันจ้ะ อย่าเว้าเป็นหลายนะจ้ะ ฟ้าวกิน ฟ้าวกิน <laughs> ป๊า แซ่บจ้ะล่ะพี่น้อง <laughs> แห้งหลายมื้อแห้งนั่นจ้ะ แห้งแซ่บ ขออนุญาตส้อมด้วยจ้ะ คือแนนว่าละมันเหนียว <laughs> คากิ คาติ เมนูหลายแคลอรี่ หลายพันแคล <laughs> เปื่อยคักคักจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำส้มลงไปจ้ะ น้ำส้มนี่ก็ปั่นง่ายๆจ้ะ ใส่น้ำส้มสายชูเนาะจ้ะ จ้ะ ผักก็มีแต่บรอกโคลีเด้อจ้ะมื้อนี้ นี่ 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 นึกถึงขาหมูเยอรมันนะจ๊ะ โอ้ <laughs> อยากกินอยู่เด้อจ้ะ แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ยจ้ะ ถูกใจ ถูกใจคนอ้วนจ้ะ <laughs> ไข่ก็เหลือหน่วยหนึ่งจ้ะ แนนต้มใส่ไปสามหน่วยนะจ๊ะ รอบก่อน แนนกินไปสองหน่วย อันนี้ผักอัน บรอกโคลี บรอกโคลีเป็นก้านยาวๆเนาะจ้ะ เข้ากัน เข้ากันเลยจ้ะ แบบนี้ เอามาลวกแบบนี้จ้ะ เนื้อมันบ่หลายดอกจ้ะ อันนี้ มันจะเป็นกระดูกซะส่วนใหญ่เนาะจ้ะ เราต้องแหะต้องเล็มเอาจ้ะ ต้องแคะต้องเล็มมันในตีนมันจ้ะ <laughs> เมนูตีนตีน ขออภัยด้วยจ้ะ พูดบ่สุภาพ <laughs> นึกถึงข้าวขาหมูเยอรมันเลยจ้ะเนี่ย พริกน้ำส้มตัดกับความหวานจ้ะพี่น้อง ตัดกับพะโล้หวานแซ่บจ้ะ ตีนมันใหญ่ใหญ่เด้อจ้ะเนี่ย ตอนต้มแรกๆอะตีนบ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง พอต้มสุกแล้วตีนใหญ่คักจ้ะ อันนี้ตีนหมู มีขายแถวในห้างเลยจ้ะ นี่จ้ะ คนมักกินกับกระเทียมพี่น้อง เข้ากันอยู่จ้ะ แต่ว่าคือว่าแนนน่ะ แนนบ่ค่อยกินกระเทียมจ้ะ สาเหตุที่บ่ค่อยกินกระเทียมน่ะ มีมื้อหนึ่งกินกระเทียมพี่น้อง เฮ็ดผัดกะเพราหรือหยังจักอย่างนี่ล่ะ แนนใส่กระเทียม ไปเฮ็ดงานจ้ะ หมู่เฮ็ดงานเนาะจ้ะ ผู้หนึ่งเป็นคนอังกฤษนี่แหละจ้ะ เพิ่นว่า อัน เธอกินกระเทียมมาติ ว่าติ กินกระเทียม <laughs> มันออกจ้ะ มันติดโตไว้จ้ะ <laughs> ขนาดเฮาตำแล้วเนาะจ้ะ ตำแล้วเฮาบ่ได้กินกัดกินซื่อๆ จ้ะ มันยังออกกลิ่น กลิ่นมันติดโต ขนาดฉีดน้ำหอมพร้อมจ้ะ นี่ว่าเนาะจ้ะ คนบ่มักกะบ่มักอีหลีเด้อจ้ะ กระเทียมเนาะ แต่ว่าแนนน่ะกินได้ แต่เกรงใจหมู่เฮ็ดงานจ้ะ น้องเอ้ย แคะเล็มจ้ะ นี่ นี่ คลิปนี้แนนลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวแนนจะเล็มต่อนะจ๊ะ กระดูกแทะกระดูกตีนหมูจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Nanny Yummy เนี่ยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เป็นกำลังใจให้แนนตลอดไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้า Thank you everyone for watching. Bye.